one ลุมพินี พิชิตชัยพร้อมโชว์เก๋าตั้งเป้าทุบดาวรุ่งเพชรน้ำโขง พิชิตชัย พีเคแสนชัยนักสู้พลังแกร่งวัย 29 ปีจากมหาสารคามพร้อมใช้ประสบการณ์ที่เหนือกว่าบทขยี้เพชรน้ำโขงมงคลเพชรดาวรุ่งฟอร์มสดวัย 20 ปีจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยทั้งคู่จะแลกฝีมือกันภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท 122 ปอนด์ในศึก one ลุมพินี 77 วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราคู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 คู่พิชิตชัย พีเคแสนชัย vs รามาดาน ออนดาด รามาดาน vs พิชิตชัย สำหรับพิชิตชัย ในอดีตเคยแขวนนวมไปแล้วก่อนจะได้เพื่อนรัก สุริยันเล็ก พอเย็นยิ่งเป็นแรงบันดาลใจในการกลับมาชกอีกครั้ง โดยปัจจุบันขึ้นชกไปแล้ว2ไฟท์ทำผลงานชนะ1แพ้1โดยในไฟท์ล่าสุดแม้จะพลาดท่าพ่ายคะแนนให้กับดาวรุ่งชื่อดังที่อายุน้อยกว่าถึง12ปีอย่าง รามาดานออนดาส จากเลบานอนแต่ก็บูได้สุดมันถูกใจคนดู ในไฟท์ที่3 พิชิตชัย จะต้องเผชิญหน้ากับดาวรุ่งจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่าง เพชรน้ำโขงมงคลเพชรที่ความมั่นใจกำลังมาเต็มหลังคว้าชัยมา2ไฟท์ติดต่อกันโดยผลงานล่าสุดในศึกวันลุมพินี 72 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสามารถกดหมัดน็อกลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวได้ในยกแรกพร้อมคว้าโบนัส 3.5 แสนบาทเป็นครั้งที่2ซึ่งพิชิตชัยได้กล่าวถึงคู่ชกฟอร์มแรงจากประเทศเพื่อนบ้านรายนี้ว่า เพชรน้ำโขง มงคลเพชร เพชรน้ำโขงเป็นมวยที่มีอาวุธหลากหลายมากครับจุดเด่นของเขาคือลูกเตะที่ถือว่าออกได้คมมากๆส่วนจุดอ่อนที่ผมเห็นมาคือท้องบางซึ่งผมก็จะใช้ความหนักของอาวุธผมในการบุกเข้าไปเล่นงานลำตัวของเขาให้ได้ครับ ไฟต์นี้ผมวางแผนที่จะมาชิงเดินก่อนเพราะผมตัวเล็กกว่าถ้าปล่อยให้เพชรน้ำโขงเป็นฝ่ายเดินจะยิ่งทำให้เสียเปรียบและเสี่ยงโดนเขาเตะกินแต้มไปเรื่อยๆผมจะต้องเข้าไปเล่นเกมวงในให้ดีมากที่สุดเพื่อลดความเสียเปรียบเรื่องช่วงชกครับ โดยไฟต์นี้พิชิตชัยพร้อมมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าตนยังมีไฟที่จะประสบความสำเร็จในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพด้วยการงัดประสบการณ์ความเก่าทั้งหมดที่มีออกมาเพื่อใช้ทุบดาวรุ่งไฟแรงอย่างเพชรน้ำโขงลงให้ได้ ผมคิดว่าที่ทางรายการประกบให้ผมมาเจอกับดาวรุ่งถึง3ไฟต์ติดต่อกันคงอยากจะทดสอบประสบการณ์ของผมครับซึ่งผมก็มั่นใจในความเก่าของผมและจะไม่ยอมเป็นทางผ่านให้ดาวรุ่งคนไหนง่ายๆแน่นอนถึงจะผ่านไปได้แต่ก็ต้องโดนทดสอบหนักหน่อยครับเหมือนไฟต์ล่าสุดที่รามาดานโดนในช่วงยกสุดท้าย ไฟต์นี้ผมอยากคว้าชัยชนะให้ได้เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมยังมีไฟที่อยากจะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งและเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังครบรอบอายุ 29 ปีให้กับตัวเองที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมด้วยครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONE Champ TH